ชุดที่หนึ่งเดินแบบโดยนางสาวปริชัดช่วยนุภาพ น้องเอเชียนักศึกษาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยเทคนิคพัทลุง มาในชุดเดรสกระโปรงจากผ้ามัดย้อมที่มีการอัดกลีบนาโนเทคโนโลยีลงในเส้นใยผ้า เพื่อเพิ่มความหอมให้กับผ้ายาวนานขึ้น ตัวชุดมีการจัดเดฟข้างตัวพร้อมตกแต่งลูกปัดเพิ่มเสน่ห์ความเป็นมโนราให้ชุดสำหรับเครื่องประดับจากลูกปัดมโนราที่เหล่านางแบบได้สวมใส่ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยคอและทับหน้าล้วนได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์โนราวายโยครับ
ชุดที่สองเดินแบบโดยนางสาวชุตินันท์ชัยจินดาหรือน้องส้มแป้นนักศึกษาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมากับชุดผ้ามัดย้อมอัดกลิ่นนาโนเทคโนโลยีออกแบบและตัดเย็บโดยนักศึกษาแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอตัวเสื้อเป็นคอปีกแยกที่มีลูกระบายและตกแต่งลูกปัดชายกางเกงขาสั้นสีขาวตกแต่งด้วยผ้าห้อยด้านข้างให้อารมณ์พริ้วไหวเครื่องประดับต่างหูและหน้าทับเป็นการประยุกต์ชุดมโนรากับผ้ามัดย้อมที่ลงตัวและสวยงามมากค่ะ
ชุดที่สามเดินแบบโดยนางสาวพิรยานวลนิรันดร์น้องใบเตยแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมาพร้อมด้วยชุดเดรสผ้ามัดย้อมที่ผ่านการอัดกลีบลักษณะเป็นชุดกระโปรงเดรสบ่าเดี่ยวรูดระบายไหล่จุดเด่นของชุดคือกระโปรงมีผ้าห้อยด้านหน้าและการตกแต่งลูกปัดมโนรามาพร้อมเครื่องประดับครบเซตและตกแต่งลูกปัดมโนรานอกกระโปรงทำให้ชุดดูสวยสง่ามากขึ้นครับ
ชุดที่สี่เดินแบบโดยนายกฤษดาเรืองกุลแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมาในชุดเสื้อเชิ้ตสีชมพูม่วงลายของอกอกทะลุและดอกบัวทะเลน้อยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงสวมทับเสื้อยืดใส่คู่กับกางเกงขาสั้นลำลองได้ลุคสบายๆเหมาะสำหรับการเที่ยวคาเฟ่ค่ะ
ในชุดที่ห้าเดินแบบโดยนางสาวสิริกัญญาภูลสงฆ์น้องมิ้นนักศึกษาแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมาในชุดเดรสสั้นเกาะอกมีการจัดเดฟตัวกระโปรงพร้อมตกแต่งลูกปัดชายกระโปรงให้ดูโฉบเฉี่ยวส่วนช่วงไหล่มีชิดคลุมไหล่ที่จัดเดฟให้คล้ายทรงปีกที่สำคัญเป็นชุดที่ออกแบบและตัดเย็บโดยตนเองสำหรับเครื่องประดับและต่างหูได้รับการสนับสนุนจากลูกปัดมโนราจากแบรนด์โนราวายโยเช่นเดิมครับ
ชุดที่หกเดินแบบโโดยนายเอธานอินกรดหรือน้องเอธาน นักศึกษาแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง หล่อเท่สบายมาด้วยเสื้อเชิ้ตสวมคู่กับกางเกงขาสั้นสีม่วง ที่ใช้ผ้าลายอกทะลุ และดอกบัวทะเลน้อยจากร้านผ้าปาเต๊ะบายมินตราเพิ่มลูกเล่นให้กับกางเกงเลยแข็งและเสื้อแตกต่างกัน ด้วยเป็นการออกแบบและตัดเย็บโดยนายแบบเองค่ะ
ชุดที่เจ็ดเดินแบบโดยนางสาวมนุภาพิเปียคลายน้องผักบุ้งนักศึกษาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมาในชุดเดรสเกาะอกกระโปรงเฉียงตกแต่งด้วยการระบายชายกระโปรงทำให้ดูสง่างามเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับชุดโดยชุดเครื่องประดับลูกปัดคลุมไหล่และต่างหูสีชมพูหวานจากแบรนด์โนราวาโยเข้ากับชุดผ้าสีม่วงชมพูลายพัทลุงจากร้านผ้าปาเต๊ะบายมินตราครับ
ชุดที่แปดเดินแบบโดยนายณชชนเพชรหัวบัวหรือน้องน็อตแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง มาในลุคหล่อเท่ smart ด้วยเสื้อเชิ้ตสีชมพูตัดเย็บด้วยผ้าลายพัทลุง ที่นำเอาเขาอกทะลุและดอกบัวทะเลน้อย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง มาใส่ในผืนผ้า โดยได้รับการสนับสนุนจากผ้าปาเต๊ะบายมินตรา
ชุดที่เก้าเดินแบบโดยนางสาวชัญญานุชเศรษฐธรรมทัศน์น้องมีนนักศึกษาแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมาในชุดเดรสสายเดี่ยวกระโปรงสั้นเฉียงโชว์เรียวขามีผ้าโอบไหล่ตัดเย็บโดยโชว์ลวดลายเขาอกทะลุและดอกบัวทะเลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงที่สำคัญเป็นชุดที่ออกแบบและตัดเย็บด้วยตนเองมาพร้อมเครื่องประดับจากแบรนด์โนราวาโยครับ
และชุดที่สิบเดินแบบโดยนายธัญธรมาแก้วหรือน้องกองแผนกวิชาช่างก่อสร้างโยธาวิทยาลัยเทคนิคพัทลุง เดินแบบเท่ๆด้วยเสื้อเชิ้ตคอปีนสไตล์ทักซิโดสีม่วงชมพู หน้าสั้นหลังยาวลายเขาอกทะลุและดอกบัวทะเลน้อย ซึ่งเป็นลายลิขสิทธิ์ของร้านผ้าปาเต๊ะบายมินตราผู้สนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงได้ออกแบบและตัดเย็บค่ะ
ในลำดับต่อไปมารับชมความสวยงามของเรานายแบบและนางแบบที่แสดงออกถึงกลิ่นไอมโนราผ้าถิ่นเมืองลุงกันอีกสักรอบนะครับ